วันนี้อยู่ที่ร้านอาหารเกาหลีชื่อเลยนะเดี๋ยวก๊อก
กันจากตอกบอกกี
อาหารมันเข้าไปอย่างนี้ ต๊อกอันนี้เป็นต๊อกห้าโลน ไอ้ <laughs> ต๊อกล่ะดูดิ
เป็นแบบซุปโรเซ่
ไก่ทอด
อันนี้เป็นไก่ทอด เป็นต้นตำรับของเขา
ไข่ต้ม สองลูกไส้กรอกสิ่งที่เราเขียนคือเนี่ยมันก็คือไอ้อาหารโดนโดนหล่น
ไส้กรอก
ไข่ลูก โอ้ยหงด้วย
หนึ่งซี่
อร่อยไหมล่ะไก่อ่ะ
กรอบดี <laughs> อร่อย
ใช่ไหม อร่อยจริง
เหมือนหนังไก่เลยแต่ไม่ใช่นะ
ได้
แป้ง
คือกินอะไรกินคุกกับไก่ทอดเหรอ
ใช่ อร่อย
คือเรากินได้แบบเลอะเทอะมาก อืมเป็นอะไรนะ หอยเท้าดอง อืมอร่อยนี่เราลองกินไก่ อ่ะทอด อ่ะ อืมอืมอร่อย ไก่มันรสแบบ เหมือนอะไรอะปาปริก้า เหมือนหัวหอมดอกครีม กลิ่นเนย ประมาณเนี้ย แล้วดูตอกเขาเด็ก อืมตอก ดอกนุ่มมาก อืม นุ่ม ตอกดีมากอ่ะ มาคลุกก่อนเพราะเดี๋ยวข้างล่างมันไม่มีนี่ ข้างล่างไม่มีน้ำซอส
เพื่อ เห็นนะ
น้ำซอสไง นี่นี่อ่าแบ่งแบ่งแบ่ง หมดครับแล้ว อืมอร่อย อืมนี่หน่อย นี่หนัง อืม อร่อยจัง นี่แหละ
กินต๊อกไหม
อ๋อ
ไส้กรอกก็อร่อย
นี่มีเป็นไฟเลยนะ มีมาทำไมมือเป็นไฟ อืมไฟก็เห็นนะ อืมอร่อยเลย ก็กินแบบคนละเทอะเลย เนาะ อืม
อันนี้มันคืออกไก่เหรอ
โอ้แล้วอกไก่มันนุ่มมาก
แต่อันนี้มันชิ้นดูใหญ่ไปอ่ะ
อืมมันคือแฮม
กินไม่ได้
มันคือแฮม อ่ะ อืม น้ำหอม เซตที่เรากินอ่ะมันเท่าไหร่อ่ะสี่เก้าเก้าได้สองอย่างได้เด็กโคกเลย
มันหวานนะมันไม่เหมือนบอนชอน
รสชาติมันเค็มนะเค็มปะเค็มเปรี้ยว
มันจัดกว่านี้อ่ะ แต่อันนี้มันมันออกหวานหวานอ่ะ
มันมีแบบอารมณ์ creamy creamy นะ
เราชอบกินหวานอ่ะ
แต่ว่าไม่เผ็ดด้วยเลย
มันเลือกเผ็ดได้มีเผ็ดน้อยเผ็ดปานกลางแล้วก็เผ็ดมาก
เราได้เลือกปะ
เลือกเราเลือกเผ็ดน้อยไง